ครับ ผมแก้วยูสคาราชารถสวยนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูรถที่ฝากขายนะฮะ อันนี้เป็นรถพี่โอ๊ตนะครับผู้จัดการโตโยต้านะครับ สาขาแถวๆถนน นิมิตรใหม่แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นรถพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตจะฝากผมขายนะฮะ อันนี้ผมเป็น ร้านจำหน่ายรถยนต์มือสองที่คัดเกรด5ดาว แล้วก็อันนี้จะเป็นรถที่พี่เขาฝากขายนะครับ สวัสดีพี่โอ๊ตครับ
สวัสดีครับ
พี่โอ๊ตครับ วันนี้ทำคลิปฝากสำหรับคนที่อยากจะเป็นเจ้าของรถคันนี้
ครับ
พี่โอ๊ตทำอะไรเขาบ้าง และเขาคือตัวรุ่นย่อยอะไรครับพี่โอ๊ตครับ
ตัวนี้จะเป็น Civic เครื่อง 2,000 นะครับ
ครับ ครับ
เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับรถปี
ครับ
09 นะครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือรองจากตัว Navi ครับ ก็คือเป็นรุ่นที่ไม่มี Navi
ลองท็อปนะครับ
นะครับแต่ส่วนใหญ่ตัวนี้จะขายดีครับ
เครื่อง 2,000 double overhead เป็นเครื่อง DOHC แล้วนะ double overhead camshaft ตัวนี้ให้แรงม้าอยู่เท่าไหร่พี่
ใช่ครับ ผมจำมาเป๊ะไม่ได้พี่170กว่ามั้ง <laughs> มีคู่มืออยู่ในรถ ไม่ใช่คู่มือหรอก
<laughs>
มีแคตตาล็อกอยู่
โอเค ไม่เป็นไรฮะครับ
นะครับโอเค คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2,000 นะครับเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะมี
ครับ ครับ
paddle shift ที่หลังเพียงพวงมาลัยด้วย เอาไว้เปลี่ยนเกียร์เล่นได้สนุกนะครับ
ฮะ ครับครับ
ตัวนี้ที่ผมสวิตมาแล้วของศูนย์เลยนะครับก็จะเป็นลูกรอก
อ่าฮะอ่าฮะ ลูกรอกนะครับเปลี่ยนแล้ว
นะครับสายพานเปลี่ยนหมดแล้ว
เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ
เปลี่ยนยางแท่นเครื่อง
แท่นเครื่องเปลี่ยนหมดแล้ว
นะครับ 4ตัวนะครับ ชุดใหญ่หมดเลย
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ เป็นของแท้ศูนย์ด้วย
อ่าฮะเข้าศูนย์ตลอด
นะครับ
ใหม่มาก
แล้วก็
ครับ
ใช่ครับ ก็คือมีตัวแท่นเกียร์แท่นเครื่องอะไรผมเปลี่ยนหมดเลย
แล้วก็มีการ
นะครับ
ติดตั้ง
ตัวกระวายเป็นตัวจัดเรียงกระแสไฟรถครับเพื่อให้เสถียรมากขึ้นใช่ครับ
ให้เสถียรมากขึ้น โอเคฮะ
แล้วก็คันนี้ผมก็เปลี่ยนผ้าเบรกมาใหม่หมดเลยทั้งสี่ล้อเปลี่ยนน้ำมันเบรกแล้วก็มีเปลี่ยนดุมล้อหลังชิ้นหนึ่ง
ทั้งสี่ล้อนะครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ ครับพี่
นี่ฝาโปร่งของอะไรครับพี่ เป็น Kevlar
นี่เป็น Kevlar ครับ เป็น Kevlar ทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็มีเดินรางน้ำเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า
มันก็จะมี
อาจจะมีตามการใช้งานนิดนึง
คนเอาไปก็ต้องไปซ่อมหน่อย
นะครับ ใช่ครับ แต่ว่าตัวนี้มีทำรางน้ำเรียบร้อยเลยนะครับ
นะฮะ ครับ
อันนี้ต้องบอกเลยครับว่าผมใช้รถมายังไม่เคยเจอฝาหน้าเปิดนะครับ อันนี้บอกเลย
อ่าฮะ ล้อเป็นของอะไรพี่
อันนี้ต้องเรียนว่าของ งานข้างนอก
งานข้างนอกนะครับพี่
งานนอกครับแต่ว่าผ้าเบรกนี่ครับ เปลี่ยนเป็นของตัวดีกว่าของศูนย์อะ
อ่าฮะ แล้ว
เดี๋ยวไปยี่ห้อเดี๋ยวไปดูข้างในอีกทีนึงผมจำยี่ห้อไม่ได้
โช้คเป็นของอะไรพี่โช้ค
โช้คจะเป็นของ H-Drive ครับ ปรับ สูงต่ำได้นะครับ แล้วก็ปรับอ่อนแข็งได้32ระดับ ทั้ง4ตัวเลยนะครับ รวมถึงสปริงด้วย
ครับ หลังคา
ราคาที่ทำสีมาเลยครับ
ทำสีนะไม่ใช่ wrap ติ๊กเกอร์นะพี่
ใช่ครับ
แล้วก็กันสาดทรงอะไรพี่
Mugen ครับ อันนี้
Mugen นะครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็มีคิ้วล้อนะฮะ โอ้ สวยสวยสวย
ก็คือตัวนี้ครับ มันเป็นชุดแต่ง
ครับ
Mugen RR ครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังนะครับ ตัวชิ้นด้านเนี้ยจะทำงานมาดีเลยก็คือสเกิร์ตกับกันชนทำเป็นชิ้นเดียวกันเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
ไม่มีรอยตะเข็บของสีที่แยกชิ้นกันอยู่
เปลี่ยนมาเลย
นะครับ จะมีไฟเบรก F1 นะครับวิ่งกระพริบ
อ่าฮะ
แต่ว่าท่อนี้เดินหลอกนะครับ ท่อจริงก็เดินฝั่งเดียว
ท่อจริงอยู่ด้านขวานะฮะแต่เดินหลอกให้สวยนะพี่
ใช่ครับ นี่ก็เป็นเซ็นเซอร์ติดโรงงานของตัวรถมาเลยนะครับ
ไฟเป็น LED เต็มระบบแล้ว
ใช่ครับ เป็น LED นะครับเป็นBM
หางหลังของอะไรพี่
Style นะครับ
อ๋อโอเคอันนี้หางหลัง
ครับ
Mugen
ใช่ครับ เป็นแบบ 4ชิ้นเลยครับนะครับ
แต่เป็น สี่ชิ้นเลย Kevlar ด้วย
ใช่ครับ เป็น Kevlar ด้วย4ชิ้นครับ
ไปชมภายในบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาชมภายในบ้างนะครับ อันนี้คลิปนี้สำหรับคนที่ต้องการหารุ่นนี้โดยเฉพาะนะพวงมาลัยนี้รู้สึกว่าหุ้มมาใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับทำมาใหม่เลยครับ เป็นหุ้มแบบสปอร์ตมานะครับเป็นหนังมีรูแล้วก็
สวย
Kevlar เหมือนกันครับ
หุ้มมาอะไรพี่ตัวนี้
5,500ได้ครับ
5,500นะครับคันนี้ใช้งานไปเมื่อกี้เห็นเลขไมล์อยู่190,000กว่ากิโลเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ ก็เบาะนี้ก็เก่าตามสภาพนะฮะเก่าตามสภาพ
ครับผม ใช่ครับแต่ว่าไม่ขาดครับ
ไม่ขาดเนาะ
ใช่ครับ
ปี 09 ภายในยังโอเคฮะเดี๋ยวผมจะต้องเอาไป car spa big cleaning โหย manual guide หรือว่าคู่มือการใช้งานยังอยู่ฮะยังเก็บรักษาดีมาก
ครับผม แล้วก็ตัวนี้จะมี Airbag
ครับใส่แอร์แบ็ก
4ใบ ก็มี side airbag ในเบาะด้วยนะครับ
ครับใช่ฮะ ก็ทรงโอเคครับ
ครับ
ใครหาอยู่ดูให้จบนะครับ เพราะว่าคลิปแบบนี้นะครับเป็นคลิปสดๆ real ๆอ่ะเดี๋ยวให้พี่โอ๊ตไปดูเรื่องเอกสารว่าพี่โอ๊ตดูแลคันนี้ยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวตามมาในบ้านนะครับ โอเคครับขออนุญาตนะครับโอ้เข้ามาในบ้านก็ ขออนุญาตพาแวะชมนะฮะตู้โมเดลของเขานะฮะต้องการแสงเพิ่มเติมได้เลยสกับโหมด steady นะครับ คือผมใช้โหมดกันสั่นนะฮะเวลาเข้าในที่ที่มันอับแสงเนี่ยมันก็จะพลาดนิดนึงนะครับ เพราะผมไม่ได้ใช้กล้องแบบนั้นผมใช้กล้องมือถือนะฮะเป็นการถ่ายแบบสดเลยเมื่อกี้เพิ่งคิดคอนเทนต์ได้ก็อ่ะพี่โอ๊ตฝากขายรถก็ขออนุญาตลาบล้วงเลย
เอาเลยครับพี่
<laughs> แม่ของสะสมเยอะเหมือนกัน
ของสะสมครับ
พวกเราเป็นพันเดียวกันนะฮะเล่นกันพากันดั้มนะครับโมเดลต่างๆนะครับนี่แวะเวียนมาให้ดูนะฮะโอ้โหสวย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 นะครับเจ้าของเขาใจดีนะฮะอนุญาตให้ถ่ายด้วยอ่ะมาที่ของพี่โอ๊ตเลยครับมาทำอะไรบ้างครับพี่เรียนเชิญครับ
<laughs> ก็ล่าสุดก่อนเลยนะครับ อันนี้
ฟิล์มอะไรพี่
ผมเพิ่งเปลี่ยนฟิล์มของ 3M
ครับ
เป็น 3M เซรามิกตัวท็อปนะครับรุ่นที่เป็น
ครับ
Ultra Clear
โอเค
นะครับ เป็นตัวท็อปของเซรามิกเลยของ 3M นะครับ
cut ครับ cut
ตัวนี้ผมเพิ่งติดตั้งไปเมื่อวันที่8เดือน 8 ปี 65 นะครับ
ครับปีแล้วนี่เองยังไม่ถึงปี
เนี่ยครับเพิ่งติดไปเลยตัวท็อป
ตัวท็อปนะเท่าไหร่พี่ 10,000นะครับ
นะครับ 10,000
โอเคครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ service ศูนย์ยังไงบ้างพี่
แล้วก็ อันนี้ขออนุญาตนิดนึงเป็นเรื่องของผ้าเบรกครับ
นี่พระเบรกทำมาแล้วนะฮะเป็นใบเสร็จ
อันนี้ผ้าเบรกเพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับ เดือน 8 เหมือนกันปี
วันที่ 9 เดือน 8 65 นะฮะคือใช้นานๆเลยฮะ
65 นี่ครับ เปลี่ยนเบรกของเขาเรียกนะ Nexter Pro ตัว Pro ด้วยนะครับ
เลเซอร์โปรนะครับ
ครับตัว Pro เลย
Pro Spec เลยนะฮะ
นะครับ ใช่ก็คือ4ล้อเลยนะครับ
ครับ เรานัด service ไปทั้งหมด9,900 เลยนะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านให้ฟัง
ใช่ครับ ครับ
มีผ้าเบรกหน้านะครับผ้าเบรกหลังเจียจานเบรกหน้าเจียจานเบรกหลังน้ำมันเบรก Brembo นะครับ DOT 4นะครับ แล้วก็ลูกปืนล้อหลังขวานะครับ ทั้งหมด 9,900 ใครได้ไปคุ้มๆเลยฮะอ่ะ
ครับผม
แล้วก็พี่โอ๊ตดูแลยังไงบ้างคันนี้ฮะ
แล้วก็คันนี้นะครับก็มีเปลี่ยนโช้คตามที่บอกไปแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้เรื่อง service โช้คอ่ะ
โช้คอะไร head drive ใช่ไหม
ตัวนี้ครับ เฮดได ครับปรับสูงต่ำได้แล้วก็ปรับ32 ระดับ
head drive ครับผมครับ นี่ก็ใบเสร็จเข้าศูนย์นะฮะให้ลูกค้า
เดี๋ยว
รายใหม่ดูได้อย่างมั่นใจสบายใจนะครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็น list ที่แบบผม
อ่าฮะ
จดบันทึกของผมเองนะครับ ว่าแต่ละช่วงผมทำอะไรไปบ้าง นะครับ อันนี้จดมาตั้งแต่ปี 19
เจ้านี้เป็นเจ้าของมา
ใช่ครับ คือผมทำ list รายการของผมไว้
คันนี้อยู่พี่มากี่ปีแล้วฮะ
น่าจะ8 ปีแล้วมั้งครับ
8 ปีเนาะ
ใช่ครับ อ่ะ อันนี้ก่อน คือผมเป็นคนที่จะปกติอะครับ น้ำมันเกียร์รถอะครับถ้าเราไปศูนย์ทั่วไปจะถ่ายออกอยู่ที่ประมาณ
ครับ ครับ
4 ลิตร
ครับ
4 ลิตรนะครับ
ครับ
แต่ตัวเนี้ยผมอ่ะจะ service น้ำมันเกียร์รถเปลี่ยนแบบปกติ
ครับ
4 ลิตรครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วไป flush เปลี่ยนทั้งหมด
ครับ
10 ลิตรครับ
อ่าฮะ
10 ลิตรในระบบ
อ่าฮะเพื่อรักษาเกียร์ให้มัน smooth
นะครับ ใช่ครับเพื่อก็คือเพราะปกติอะเติมน้ำมันเกียร์เข้าไป
เหมือนเดิม
4 ลิตรมันก็ยังไปทับของเดิมอีก
อ่าฮะ
6 ลิตรครับ
อ่าฮะ
แต่ตัวเนี้ยผมทำ flush น้ำมันเกียร์ใหม่ทั้งหมดเลยครับ
คือ full system เลยล้างทั้งระบบเลย
ใช่ครับใช่ครับก็
ก็จะวิ่งเนียนๆเลยไม่มีกระชากไม่มีกระดุดนะฮะ
ใช่ก็ 3,000เกือบ3,900
3,869บาท 26 สตางค์ครับผมครับ
นะครับ ครับ
นี่เป็นใบเสร็จกองเป็นตึกๆเลยนะอันนี้ใครที่ดูอยู่นะฮะจะได้รู้ประวัติคนนี้นะครับ
ครับ ก็อันนี้เดี๋ยวให้ประวัติไปหมดแล้วครับ แล้วก็มอเตอร์เกี่ยวกับตอนนั้นตัวมันปรับทิศทางแอร์ไม่ได้
อ่าฮะ
ก็เปลี่ยนใหม่ของศูนย์เนี่ยครับไปศูนย์หมดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เปลี่ยนตัวพนักเท้าแขนแล้ว
ครับ
เพราะปกติอะของพวก Honda เนี่ยตัวเท้าแขนนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Accord Civic ตัวเท้าแขนตัวหนังมันชอบพองนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว
เปลี่ยนแล้ว
เป็นของแท้ศูนย์เหมือนกัน
เมื่อกี้เปิดมีขัดอยู่เดี๋ยวผมแก้ให้ผมรู้วิธีแก้อยู่นะครับ
สีตรง ใช่ครับ อ๋อ พี่แก้วรู้เนาะโอเค
รู้ครับเป็นโรคประจำตัวของเขาครับ
โอ
เราแก้เป็นประจำฮะ
เคครับ
ครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็น service น้ำมันเครื่องล่าสุดน้ำมันเครื่องเนี่ยผมบอกนิดนึงครับ
อ่าฮะ
ผมไม่ใช้เกรดน้ำมันปตทไม่ใช้เชล
ครับ
ผมใช้ซัสโกมาตลอด
อืม
นะครับ กระป๋องสีเขียว
ดีกว่าไงพี่อธิบายหน่อยฮะ
ตัวเกรดน้ำมันของซัสโกหรือของศูนย์ของทอซัสโกมันเป็นแบรนด์ที่ไว้แต่งรถแนว racing อยู่แล้ว
อ่าฮะ
นะครับ การวิ่งของตัวรถจะดีกว่า
อ่าฮะ
นะครับ ความ
ลื่นกว่าเบากว่า
ใช่ครับ
ครับ
ผมใช้กระป๋องเขียวมาตลอดนะครับ
ครับ
ก็มี tag ของซัสโกอยู่แขวนอยู่ที่รถแต่ว่าตัวส่วนนี้ผมเปลี่ยนไปล่าสุดก็เดือน
อ่าฮะอ่าฮะ
8 เกือบจะครบ 1 ปีแล้ว
โอเค
นะครับ แต่รถผมใช้น้อย
ครับ
นะครับ
เป็นรถ09ที่แบบรักษาดีมากนี่คือมีใบเก็บคือคนที่จะซื้อรถคันนี้คือผมเอาคลิปนี้ให้ดูเนี่ยคือน่าจะมั่นใจสบายใจได้เนาะเพราะว่าบ้านเจ้าของเองก็อยู่แถวนิมิตใหม่เนาะแต่ว่าไม่ขออนุญาตแจ้งพื้นที่แบบละเอียดนะครับเป็นเพราะว่าเป็นเรื่องของ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนตัวเนาะโอเคแต่ก็ให้รายละเอียดได้เกี่ยวกับการ detail การดูแลนะครับ
อันนี้ ใบประเมิน
ครับ
อ่ะ อันนี้เปลี่ยนชุดประเก็นพวกประเก็นฝาครอบวาล์วอะไรต่างๆ ประเก็น spool นะครับมาแล้วนะครับ
ครับ
service ไปตอนที่
180,000 โลตอนนี้190,000กว่าโล
18,000 19,000ครับ แค่หมื่นโล
ประมาณ10,000 โลที่ผ่านมาครับยังได้อยู่
ใช่ครับ เนาะ รถผมเนี่ยครับ อันนี้ service ไปเดือน 8 ปี 21รถประมาณปีหนึ่งผมวิ่งแค่ประมาณ10,000โล
ครับ ครับ ครับ
คือผมใช้น้อย
เดือนละ900 โล
ใช่ครับ
ครับ
เนาะ
ครับ
อันนี้ก็เปลี่ยนพวกไส้กรองอะไรใหม่
เพราะว่าด้วยตัวที่บ้านกับที่งานของพี่โอ๊ตเขาอยู่ใกล้กันฮะ บางทีก็ปั่นจักรยานไปทำงานได้นะครับ
อันนี้ใบเสร็จลูกรอกครับลูกรอกที่ผมบอกผมเปลี่ยนไปแล้วกับชุดตัวกดสายพาน
ครับ ครับครับ ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้มีท่ออากาศตัวหนึ่งตอนนั้นน้องเขาบอกว่าเหมือนขอบมันแตกผมก็เปลี่ยนศูนย์เหมือนกันนะครับไม่เคยเปลี่ยนของข้างนอก
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ครับผม อันนี้ได้อยู่เนาะ
ได้
ใบเสร็จช่วงล่างนะครับ
ครับ
เปลี่ยนไปเมื่อตอนไมล์170,000นะครับสวิตไปตอน0เดือน9ปี19 นะครับ
74,000 กิโล อ่ะฮะ เป็นทับเฮดไดใช่ไหม
บินนี้ ช่วงล่างครับ
ช่วงล่างใช่ไหม
เปลี่ยนเสร็จผมโดนไปชุดนี้22
22,430 บาท 98 สตางค์
ครับผม ก็คือเปลี่ยนพวกบูทครับ นี่ครับยางแท่นเครื่องที่ผมบอกผมเปลี่ยนหมดนะครับ4ตัวยางแท่นเครื่องตัวใหญ่เลยครับ
อ่ะฮะ ครับ
4,000 ยางแท่นเกียร์ตัวบนตัวซ้ายขวาเนี่ยครับเปลี่ยนหมดนะครับ4ตัวของแท้ศูนย์
ครับ ครับ อ่ะฮะ
แล้วก็เปลี่ยนในเรื่องของพวกบูทปีกนกอะไรต่างๆที่เป็นช่วงล่างด้านหน้าครับ
ครับ ครับครับ
ผมจะเปลี่ยนหมดแล้ว
ครับ
นะครับ
ละเอียดมากเป็นคนที่ดูแลแบบทุกส่วนเลยอะ
จึ๊บจึ๊บแล้วก็อันนี้บิน อันนี้ทำการเปลี่ยนกรองเบนซินครับ
ครับ
กรองเบนซินจะเปลี่ยนทุกๆ 80,000 กิโล
อ่ะฮะ
นะครับ ผมเปลี่ยนไปตอน 169 นะครับถามว่ากรองเบนซินจะต้องเปลี่ยนอยู่ไหมก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนครับยังไม่ถึงเลย
อ่ะฮะ อีกยาวๆอีกยาวๆครับผม
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เปลี่ยนหล่อเย็นอะไรหมดแล้วนะครับจริงๆ
ครับครับ
หล่อเย็นอ่ะเปลี่ยนที่ 200,000 โลครับแต่ตอนเนี้ยผมเปลี่ยนที่
ครับ
169 นะครับเปลี่ยนก่อนใช่ครับ
ครับเปลี่ยนก่อนระยะก็ดีครับผมครับ
แล้วก็อันนี้บินเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แบบปกติ
แบบปกติไม่แบบ4 ลิตรนะไม่ใช่10 ลิตรแบบ
ใช่ครับอันนี้ก็คือ 4 ลิตรใช่ครับ อันนี้คือเปลี่ยนปกติเนี่ยครับ
ครับครับ ครับ
เปลี่ยนตอน 169 แล้วก็ผมมาฟลัดตามบิลเมื่อกี้
ครับ คันนี้พี่รถเปิดที่319ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับเอารถ0 บาทนะครับที่แก้วยูสคาร์นะครับ
ครับ
ครับก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่พี่โอ๊ตให้ดูแบบละเอียดเลยสำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของรถนะครับเดี๋ยวแพนถ่ายตู้โชว์ของนิดนึงเมื่อกี้เป็นโหมด steady ไม่ค่อยชัดอันนี้ก็ใช้มืออาจจะสั่นนิดนึงต้องขออภัยท่านผู้ชมนะฮะ auto focus หน่อยโอเค ก็สวยดีนะครับสำหรับใครสนใจนะครับก็รถคันนี้จะไปจอดอยู่ที่ร้านแก้วยูสคาร์ลำลูกกาคลอง7นะครับติดต่อได้นะครับขอบคุณครับ